สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ FanVB กันอีกแล้วนะคะ สุดเดือดสุดมันกันจริงๆค่ะ กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร กลุ่ม เอ นัดที่สาม วอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ อันดับที่ สิบแปด ของโลกค่ะ ชนะมา สอง นัดรวดนะคะ มี หก แต้ม พบกับทีมเนเธอร์แลนด์อันดับที่ เก้า ของโลก ที่ชนะมา สอง นัดรวดเช่นเดียวกัน แต่มี ห้า แต้ม ซึ่งทั้งสองทีมนะคะ จูงมือกันเข้ารอบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แมตช์นี้จึงเป็นการแย่งชิงอันดับหนึ่งของกลุ่มค่ะ โดยโค้ชออสนะคะ เกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน ส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนาม ได้แก่ พรพันธ์เกิดปาด สศิภาพรจันทวิสูตร พิมพิชยากกลำ ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ธนพันธ์ ชัชชุออนมกศรี และปิยนุชแป้นน้อยตัวรับอิสระ โดยในเซตแรกนะคะ ทั้งสองทีมค่ะ เปิดเกมได้อย่างสูสี ทำแต้มเบียดกัน แปดต่อแปด คะแนน และ สิบต่อสิบ คะแนน และเนเธอร์แลนด์นะคะ ได้แต้มจากดัมบลิงนะคะ บีหลัง และก็นิก้า หัวเสากัปตันทีมค่ะ ทำให้แต้มนะคะ ขยับขึ้นนำเป็น สิบสี่ต่อสิบสอง คะแนน สาวไทยก็สู้เต็มที่ค่ะ โดยมีชัชชุออนโมกศรี พิมพิชยา และสศิภาพร ช่วยกันทำแต้ม ไล่ตามมาเป็น สิบเจ็ดต่อสิบแปด คะแนน ต่อมาเนเธอร์แลนด์เล่นเกมเร็ว และบล็อกเหนียวแน่นขึ้นค่ะ ทำให้คะแนนขึ้นนำ ยี่สิบต่อสิบเจ็ด คะแนน แต่ว่าพิมพิชยาตีอัดบล็อก ทำให้ไทยกลับมาขึ้นนำเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ คะแนน และเป็นศศิภาพรค่ะ ขึ้นตีปิดเกมให้กับทีมชาติไทย โดยคะแนนจบที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนน ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซตค่ะ ในเซตที่สองค่ะ เนเธอร์แลนด์ค่ะ เป็นฝ่ายเปิดเกมขึ้นนำ ห้าต่อหนึ่ง คะแนน ก่อนที่สาวไทยค่ะ จะจัดลูกหนักจากศศิภาพร ไล่ตามมาเป็น ห้าต่อแปด คะแนน จากนั้นหัตถยาถูกเปลี่ยนลงมาเพื่อช่วยเกมบล็อก และได้ผลค่ะ ทำให้ทีมชาติไทยนะคะ คะแนนขยับตามมาเป็น เก้าต่อสิบสอง คะแนน และไทยค่ะ ได้ปรับเกมอีกครั้งนะคะ ส่งณัฐนิชาและธนชาลงสนาม แต่โดนเนเธอร์แลนด์นะคะ ขึ้นตบหัวเสานำ สิบห้าต่อสิบ คะแนน จากนั้นไทยเปลี่ยนตัวหลักกลับมา พร้อมด้วยดลพรสินโพ แต่ยังตามอยู่ที่ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน เนเธอร์แลนด์บล็อกแน่นและจบสกอร์คมมากจากเอลีนทิมเมอร์แมน บอลเร็ว อลิสวอตและนิก้า สองหัวเสา เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คะแนน ตามเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซตค่ะ ในเซตที่สามค่ะ ไทยยังส่งณัฐนิชากับดลพรลงตัวจริงในเซตนี้ พร้อมเกมรับดี เกมรุกดีขึ้นตีเป็นแต้ม ขณะที่คู่แข่งเริ่มมีจังหวะผิดพลาด ทำให้ทีมชาติไทยขยับขึ้นนำ แปดต่อสี่ คะแนน เนเธอร์แลนด์ได้แต้มจากนิโคฟานเดอวอตและนิก้า ไล่จีมาเป็น สิบเจ็ดต่อสิบแปด คะแนน ทีมชาติไทยช่วยกันเล่นเกมรับเหนียวแน่น สู้สนุก ขยับขึ้นนำ ยี่สิบสามต่อสิบเก้า คะแนน เนเธอร์แลนด์สู้กลับตามมาที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสาม คะแนน ทีมชาติไทยไม่ปล่อยโอกาสหลุดมือ ศศิภาพรปิดจ็อบให้ไทยชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนนขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง เซต ในเซตที่สี่ค่ะ ทั้งสองทีมสู้กันสนุก ผลัดกันทำแต้ม ทีมไทยตามอยู่ที่ สามต่อสี่ คะแนน จากนั้นส่งวิมลรัตน์และวลิศลาลงสนาม เนเธอร์แลนด์กลับเข้าสู่เกมของตัวเอง ทั้งเกมบล็อกและการขึ้นตบหัวเสา ทำให้คะแนนขยับขึ้นนำเป็น สิบสี่ต่อหก คะแนน ต่อมาค่ะทีมชาติไทยนะคะ ได้ส่งอัชรพรและธนชาลงสนามค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เกมรับของทีมชาติไทยก็ยังแก้ไม่ได้ค่ะ ทำให้คะแนนตามอยู่ที่ เจ็ดต่อสิบหก คะแนน และฟอร์มของทีมชาติไทยก็เริ่ม drop ลงค่ะทำให้ในเซตนี้นะคะ เนเธอร์แลนด์ค่ะ สามารถเก็บชัยชนะไปได้ที่ ยี่สิบห้าต่อสิบ คะแนน ไล่ตามตีเสมอ สองต่อสอง เซต ทำให้ทีมชาติไทยและก็เนเธอร์แลนด์ค่ะ ได้มาดวลกันในเซตที่ห้าค่ะ ทีมชาติไทยนะคะ ส่งตัวหลักกลับลงมาในสนามอีกครั้ง ขณะที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ บล็อกของเขานะคะ ทำงานได้ดีมากๆ และก็ยังมีนิก้าค่ะ ที่เป็นตัวทำแต้มหลักให้กับทีมค่ะ ทำให้ในต้นเกมนะคะ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ ทำคะแนนขึ้นนำ เจ็ดต่อสี่ คะแนน สาวไทยของเรายังไม่ยอมแพ้ง่ายๆค่ะ ไล่ขึ้นมาตีเสมอที่ เก้าต่อเก้า และ สิบต่อสิบ คะแนน ก่อนจะขึ้นแซงนำที่ สิบสองต่อสิบ คะแนน เนเธอร์แลนด์ก็ยังไม่ยอมง่ายๆค่ะ ตามมาทำคะแนนเท่ากันที่ สิบสองต่อสิบสอง คะแนน ก่อนจะขึ้นนำเป็น สิบสี่ต่อสิบสอง คะแนน สาวไทยยังฮึดสู้ค่ะ ทำแต้มขึ้นมาตีเสมอที่ สิบสี่ต่อสิบสี่ คะแนน เป็นดิวสุดท้าย และสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเนเธอร์แลนด์ค่ะ สามารถเอาชนะไปได้ที่คะแนน สิบหกต่อสิบสี่ คะแนนค่ะ สรุปผลการแข่งขันค่ะ วอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ พ่ายให้กับเนเธอร์แลนด์ สองต่อสาม เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สาม สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบสี่ต่อสิบหก คะแนนค่ะ ทำให้นักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ มีคะแนนเพิ่มเป็น เจ็ด คะแนน จากอันดับที่สองของกลุ่ม เอ ส่วนเนเธอร์แลนด์นะคะ ชนะ สาม นัดรวด มีคะแนนทั้งหมด เจ็ด คะแนนเช่นเดียวกันค่ะ จบอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม สำหรับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะคะ วอลเลย์บอลหญิงไทยจะไปรอพบกับอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม เอส ค่ะ ส่วนเนเธอร์แลนด์นะคะ จะไปพบกับอันดับที่สองของกลุ่ม เอส ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และหลังจบเกมการแข่งขันนะคะ แอดมินก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลมาฝากค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ จากฟิลิปปินส์ค่ะ บอกว่าเป็นเกมที่สนุกและตื่นเต้นมากๆ ทั้งสองทีมเล่นได้ดี เปลี่ยนกันรับ เปลี่ยนกันรุกได้อย่างสนุก ความคิดเห็นของท่านต่อมาค่ะบอกว่า เซตแรกสาวไทยเล่นได้อย่างมั่นใจ แม้จะตามหลัง แต่สุดท้ายก็แซงเอาชนะจนได้ พวกเธอเก่งมากๆ ความคิดเห็นถัดมาค่ะบอกว่า ไทยแลนด์ แม้จะเสียเปรียบด้านร่างกาย ความสูง แต่พวกเธอสู้ไม่ถอยจริงๆ กองเชียร์ก็มีส่วนทำให้พวกเธอโชว์ฟอร์มได้เก่งมากๆในวันนี้ ความคิดเห็นของท่านต่อมาค่ะบอกว่า มันเป็นเกมที่สนุกและตื่นเต้นตลอดทั้งเกม ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ ผลัดกันขึ้นนำและตาม เก่งทั้งสองทีมเลย ความคิดเห็นของท่านต่อมาค่ะบอกว่า ผู้เล่นไทยแลนด์ทุกคนเล่นได้ดี ไม่ต่างจากวันที่พบกับทีมสวีเดน ถ้าพวกเธอเล่นฟอร์มแบบนี้ ก็สู้ทีมคะแนนอันดับต้นๆของโลกได้อย่างสนุกแน่นอน ความคิดเห็นถัดมาค่ะบอกว่า เป็นเกมที่สนุกและตื่นเต้นทุกเซตการแข่งขัน ความคิดเห็นของท่านต่อมาค่ะบอกว่า ทีมสาวไทย พวกเธอไม่ยอมแพ้จริงๆ ถ้าลูกไม่ตาย พวกเธอพร้อมจะตอบโต้กลับเสมอ และคะแนนก็ตกเป็นของฝ่ายไทย ความคิดเห็นถัดมาค่ะบอกว่า ทีมชาติไทยใช้วิธีการเล่นที่หลากหลาย มีบอลเร็ว หัวเสา ทำให้พวกเธอเอาชนะเนเธอร์แลนด์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ได้ ความคิดเห็นถัดมาค่ะบอกว่า เป็นเกมที่สนุก แข่งกันถึง ห้า เซต ทั้งสองทีมเล่นได้สนุกและเป็นเกมที่น่าจดจำอีกหนึ่งเกม ความคิดเห็นถัดมาค่ะบอกว่า นักวอลเลย์บอลสาวไทย สู้กับเนเธอร์แลนด์ได้อย่างสนุกจริงๆ ได้สองเซตจากเนเธอร์แลนด์ พวกเธอเก่งมาก น่าเสียดายเกมที่ห้า พวกเธอน่าจะชนะค่ะ และนี่ก็คือความคิดเห็นของแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีมสาวไทยและก็เนเธอร์แลนด์ค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ